กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานที่บ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ จู่ๆ แอร์ในห้องก็ดับวูบไปเองอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ผมพยายามจะเปิดใหม่หลายครั้งแต่ก็ไม่ติด ผมคิดว่าคงเป็นเพราะไฟดับ เลยออกไปดูนอกห้อง ปรากฏว่าไฟทั้งบ้านยังติดสว่างดี ผมกลับเข้ามาในห้องอีกครั้ง และทันทีที่ประตูปิดลง ผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู มันไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงอะไรที่คุ้นเคย มันเย็นเฉียบและขนลุก ชวนขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ผมหันซ้ายหันขวา ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังอยู่ใกล้ๆ เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังผม ผมเริ่มใจคอไม่ดี พยายามตั้งสติแล้วพูดออกไปว่า ใครอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นคำที่ผมจำได้แม่นยำ มันเป็นชื่อของผมเอง ผมผงะถอยหลังอย่างแรงด้วยความตกใจสุดขีด ไฟแอร์ในห้องก็กลับมาทำงานเองอย่างเป็นปกติ ผมนั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ พยายามหาเหตุผล แต่ก็ไม่มีอะไรอธิบายได้ว่าทำไมแอร์ถึงดับเอง ทำไมถึงได้ยินเสียงกระซิบ และทำไมเสียงกระซิบนั้นถึงรู้จักชื่อผมได้ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอเป็นเรื่องผีจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่จินตนาการของผมเอง แต่หลังจากคืนนั้น ผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้อีกเลย